สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะสำสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะกามาที่วัดปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะค่ะ แต่ว่ากุฏิเพิ่นนั้นอยู่กลางน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแหน่เด้อจ้าเอามื้อนี้ก็ได้มานี่ละค่ะ กุฏิกลางป่ากลางน้ำนะคะมื้อนี้ทางช่องก็มาตามแนวทาง วันที่สิบหกนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะหัน เอฟ ซี แฟนช่องของจันจิราพารวยนะคะ ก็ขอให้รวยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะให้โชคให้หมานเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นเนาะค่ะ เป็นสื่อกลางให้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิพาเข้าไปหาปู่แล้วเด้อค่ะเนาะแต่ว่านี่ อันนี้สิเป็นบรรยากาศของ
เป็นจังไดแม่สถานที่
กุฏิกลางน้ำของหลวงปู่เนาะค่ะ
เป็นจังไดสะพัดจังได
น้ำท่วมเพิ่นแล้วแหมค่ะ พี่น้องเบิ่งดูทางเข้าเพิ่นก็
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่าจังไดสถานที่
สะพานทางเข้าทางย่างเพิ่นก็น้ำท่วมเนาะค่ะก็ยากต่อการสิเข้าไปพักในกุฏิเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องเข้าไปหาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจะพาพี่น้องเข้าไปหาหลวงปู่หลวงตาเนาะค่ะเนาะ
น่าน่าจะได้แต่ว่ามัน ฟังนี่
อืมเพิ่นก็มีญาติโยมมาหาหลายเนาะค่ะเนาะ
ขออนุญาตนะครับ
เด้อ
พวกตาเนี่ยจะได้จะได้บุญหรือได้บาปไม่รู้
เป็นไงพ่อ
เอาเป็นหยังบัดนี้
พ่อไม่ได้หลับได้นอน
เอาได้สร้างครับโอเคแล้วครับพ่อ
กราบนมัสการค่ะ
เป็นสายบุญ
แต่ละวันนี่ไม่ได้พักผ่อนเลย
ใช่ไหมครับพ่อ
โอ้ยลองเบิ่งคนเบิ่งหลายเนาะ
โอ้
อืม
ถ่ายอยู่แต่ว่าบ่อยากให้เพิ่นเห็นหน้าเด้อ
วันผมถ่ายไม่เห็น
จ้าบ่เห็นหน้า
เพราะว่า
หน้าครับปู่ครับ
ดอกจ้า
พระเพิ่นติ่งมาแล้ว อั่น ซุมอั่นเจ้าคณะเพิ่น
เออ
ครับ
เออว่าแล้วตั่ว
เพราะว่าเพิ่น มันกระแสมันมันแรงนำแบบที่ว่าจั่งใดล่ะ
อืม
เราก็บ่อยากให้มันดังจั่งซี้นะ
จ้า
ครับผม
ว่าเอาเอาส่ำเราเอาได้เนาะ
บ่ดังก็บ่ได้สร้างอื้อ
ครับผมครับครับ
บ่ดังก็บ่ได้สร้างเดะปู่
เพราะว่าเพิ่น
อีหลี
โอ้ย
แต่ว่าบ่เห็นหน้าดอกเนาะ
เพราะว่าเราก็
แต่บ่บ่บ่เห็นหน้า
บอบอว่าจะให้เห็นหน้าได้
จ้ะ
แรงแรงแรง
ไม่ไม่ไม่เห็น
บ่เห็นจ้ะบ่เห็น
ใจเราก็อยากให้ให้สำนักสงฆ์เราเจริญขึ้นเนาะ
ครับครับครับ
ใช่ครับ
แม่น
เพราะว่า
ครับเข้าใจ
มันสิยาก
ก็ได้นำ เอฟ ซี เพิ่นนั่นล่ะคันเราบ่
จ้ะ
บ่ให้เห็นหน้าดอกเข้าใจเพิ่นนะ
โปรโมตเขาก็บ่จัก
ลางเทื่ออาตมาสวดจั่งซี้ก็สวด
เขาก็บ่ได้มา
สวดหลายก็แบบ
เอาเลยเนาะ
อ่ะ ครับ
กราบ
ครับ
เทวดาเพิ่นก็รู้ตนอยู่
นมัสการค่ะปู
ครับนมัสการครับปู่
่
นมัสการค่
ครับ
ปลดหนี้ปลดสิน
ะ
ค่ะโอ
ให้
้
ญาติโยมเนาะ
สายบุญมาหลายบ่ปู่
อืม
สายบุญมาเต็มวัดเลยเหรอครับปู่
ก็คิดว่ามันก็สิดีไปเรื่อยๆดอกว่าคันเพิ่นบ่ไล่เราก่อน <laughs>
<laughs> ดังหลายว่าติ
เพิ่นคันเพิ่นคันเพิ่นไล่เราเราก็ไปอืม
อืม
อืม
โอ้ยเป็นสำนักสงฆ์เนาะปู่เนาะยังไม่ได้เป็น
มันก็มี
อืม
วัดเนาะ
เออมันก็เป็นสำนักสงฆ์อยู่เพราะว่าปกติเราก็บ่อยากดังบ่อยากหยังดอกแต่ว่ากระแสมันไปจั่งซั้นแล้วเราก็ต้องเราก็บ่ได้นำพาผู้ใดเข้ามาหรอกเนาะ
ยังมันเป็นวัด อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมันก็สิมีแนวฮ้อนของเพิ่นอยู่นั่นล่ะในสายบุญน่ะลางคนก็อยากดึงเราออกจากกลางน้ำกลางนั่นอยู่แม่นบ่
อืม ๆ
ครับ
ค่ะ ก็อยากดึงออกแล้วปู่
อืม
พู้นน่ะ อั่น ปู่สิข้ามไปจั่งใดน้ำท่วมเนาะค่ะ
อืม
อืมค่อยเฮ็ดค่อยทำไปจั่งซั้นล่ะเนาะ
ค่ะปู่สิสร้างกุฏิใหม่บ่จ้า
แต่ว่า เราก็ ก็แล้วแต่เพราะว่าเราก็สิเป็นออกพรรษาลาพระเจ้าเพิ่นก็สิมีกฐินลอยมาอยู่ดอก
อืมเพิ่นสิมาสร้างกุฏิอยู่นี่แม่นบ่
กฐินลอยเราก็สิค่อยสร้างค่อยหยังไปแต่ว่าเราก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปมันสิได้อยู่บางทีอืมลางเทื่อก็สวดไปก็ อั่นทรงคือจั่งสิได้อยู่จั่งซี้นะ
อ
โอ้โหื
มปู่นิมิตฝันแล้วไปปู่
ทรงคือสิได้อยู่คันบ่มีแนวอื่นมาผ่าก่อนซี้นะได้อยู่
อื
อืม
ม
ปู่
แต่ว่า
ปู่มีนิมิตบ้างไหมครับปู่ครับ
อันอันมันเป็นนิมิตอยู่
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนเราเพิ่นเอาโยมทางขอนแก่นเพิ่นเอาเหรียญมาให้เบิ่ง
อืม
ครับ
จ้ะ
บาดนี้ก็เลยมานั่งสวดลองเบิ่งบาดนี้ตาเพิ่นก็เป็นแบบที่ว่าเพิ่นบ่แม่นเหรียญพระเจ้าอยู่หัวเนาะ
ครับ
มันเป็นเหรียญอันนายกคนเก่าอิหยังก็อิหยังสถิต
ค่ะ
อ๋อเป็นเหรียญเป็นเหรียญเป็นเป็น
จอมจอมพลอิหยังก็จอมพลสฤษดิ์อิหยัง
เป็นเหรียญโบราณนะปู่เนาะ
เหรียญโบราณ
เออเหรียญโบราณ
ครับ
บาดนี้
เฮ็ดได้บ่ปู่คันเหรียญเก่า
แต่ว่ามันน่ะเป็นเนรมิตขึ้นมาอยู่เพิ่นก็บ่อยากให้ปานใดดอก
ครับ
แต่ว่าเราสวดสวดไล่สวดดีดีไปจั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะ
บาดมันก็เป็นบ่แม่นบ่ทันได้แต่งค่ายเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันแฮ่งเป็นอั่น
ปิดพัดลมก่อน
บาดนี้ก็เลยเป็นขึ้นมาอยู่แต่ว่าแต่ว่าก็บ่ทันได้บ่ทันได้ว่าไปรึสิให้ว่าไปโลดคันว่าไปโลดมันก็สิสวดมันก็สิเป็นไปจั่งซี้นะมันก็เป็นแนวอื่นไป
เสียงมันดัง
โอ้เอาแบบชัวร์ๆดีกว่าครับปู่ครับ
อืมคันว่าไปแล้วก็เอ้า
คร่าว ๆ ก็ได้ อั่น
สำนักสงฆ์เพิ่นคือจั่งสำนักสงฆ์พระอินทร์แต่งเพิ่นก็คือสิปล่อยมาหลายตัวแท้จั่งซี้นะ
อื
มันมันมันก็สิ
อืม
ม
เป็นการแบบมันเปลืองเงินญาติโยมซื้อหลายอย่างเนาะ
ครับ
แล้วก็เราก็เว้าเอาตามหลักการมันเป็นพระเราก็บ่อยากมุสาบ่อยาก
อืม ครับ
เว้าไปคันมันเรื่องบ่เป็นจริงก็บ่อยากเว้า
ปู่ ปู่ปู่เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่านิมิตแบบไหนครับปู่ครับ
นิมิตแบบ คล้ายจิตวิญญาณส่องลงไปมันแบบดวงตาเพิ่นแบบ แบบบ่พอใจจั่งซี้นะ
โอ้ดวงตาพญานาคงี้แหละครับปู่
บ่ดวง ดวงตาเหรียญน่ะ
ดวงตาเหรียญ
ตาเหรียญ
เออแบบบ่
โอ
เหรียญเงิน
พอใจบ่อยากให้
้
เก่า
จั่งซี้นะ
เพิ่นบ่ให้แม่นบ่
เออ เพราะว่าเราก็บ่ได้บีบอิหยังมากมาย
อืม
เราก็ดวงตาแบบเป็นมิตรก็มีเดะเนาะ
อือๆๆ
ดวงตาแบบบ่เป็นมิตรเราก็เราก็ย้านเพิ่นคือกันนะ
ค่ะ
ครับ
บางครั้งก็
ค่ะ
เพราะเพราะหนึ่งเราไม่ได้แต่งคายหรือเปล่าครับปู่ครับมีส่วนไหม
บ่ บ่ทันบ่ทันได้แต่งคายนะ
โอ้เพิ่นก็เลยศูนย์อย่าง
อืม
เลยเลยกันมาสวดเบิ่งซื่อซื่อ
นี้เหรอครับ โอ้
เพราะว่าเรื่อง เรื่องสวดเอาเลขเอาเบอร์จั่งซี้มันก็ผิดวินัยของสงฆ์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราพยายามอยากช่วยเหลือญาติโยมไปจั่งซี้นะ
ครับ
คนเราลางเทื่อก็ติดหนี้ลางเทื่อก็นอนบ่หลับเนาะ
ครับผม
ค่ะ ญาติโยมเพิ่นก็อยากช่วยปู่สร้างนำอะเนาะ
อาตมาก็บ่อยากได้อิหยังดอก
ครับ
เพิ่นก็อยากได้โชคได้ลาภ
อาตมาบ่อยากได้หยัง เพราะว่ามีกฎ มีกฎนอนกับบาตรอันหนึ่งก็ออดหลอดแล้วก็คือกัน
อ
บ่
ครับผม
ืม
ได้บ่ได้ห่วงวัดห่วงวาอิหยังดอก
อ
<laughs> เพราะว่าเราเกิดื
ค่ะ
ม
มาเราบ่ได้แบกตัวนี้มานำเดะ
อ๋อ คือปู่บ่ได้สร้างแม่นบ่
ก็สร้างให้เห็นซื่อซื่อให้ลูกให้หลานเบิ่งซื่อว่าเรา
อ๋อสร้างสร้างแล้วแต่สิ
เอ่อ เราบวชมาใน
บ่ได้สร้างใหญ่จั่งซี้บ่ปู่
กาลครั้งนี้ กาลครั้งนี้หมายถึงว่า อ่า
เลาบ่ค่อยมี
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ มันก็สิค่อยเกิดขึ้นไป
ครับ
ค่อยเกิดขึ้นไปจั่งซี้นะ หลิโตนญาติโยมผู้เขาเจ้า อั่น มุ่งทางมาหาจั่งซี้เราก็หลิโตนเพิ่นเบิดซุคนเพราะว่า
อืมจ้ะ
ครับ
เพิ่นเดินทางมา
เราเราสิเราสิดึงเพิ่นจั่งใดจั่งซี้นะ
เพิ่นก็อยากมาสร้างนำเนาะ
ก็ปู่ก็ยังจะทำพิธีนี่คือวันอาทิตย์นะปู่เนาะ
ก็แล้วแต่ก็พ่อเพิ่นแต่งคายมาให้เราก็
อ๋อแต่แต่
ครับ
มื้อมื้อมื้อใดก็ได้
พ่อคุ้มมันแต่งคายม
โอ
จั่งซี้นะ
า
้
แต่ว่าคันห่าเที่ย คันเหรียญ คันเหรียญบ่แม่นเหรียญแท้จั่งซี้เป็นเหรียญบ่เต็มจั่งซี้อาจ อาจ อาจ อาจสิเพี้ยนไปนิดหนึ่งเด้อ
อื
รึจั่งใดก็แล้วแต่เพราะว่าคัน
มแต่ว่าเหรียญเหรียญนี่เบิ่งแล้วไปปู่
เออต้อง ต้องให้ผู้เบิ่งเหรียญเป็นว่าเป็นเหรียญแท้บ่จั่งซี้
เหรียญได้ยังครับปู่ครับ
อ๋อ
ยังบ่ทันได้
เอ้า
อ้าว เหรียญพ่อคุ้มเนี่ย
เออเหรียญเหรียญพ่อคุ้มได้ไหมครับ
แล้วพ่อคุ้ม เอ่อ เพิ่นเอามาจากบ้านใดบุแต่ว่าเพิ่น เพิ่นว่าย้านเหรียญเสียเพิ่นก็เลยเอากลับจั่งซี้นะ เพราะว่าเหรียญ
อ๋อแต่
เหรียญให้พระบ่ทันได้เหรียญ
อ๋อแต่ว่าเหรียญอยู่กับพ่อคุ้มมีอยู่
คัน เออ อาจจะมีอยู่นำเพิ่น
อืม
ครับผม
พระบ่ทันได้เหรียญ
ก็วันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้าเนาะปู่ก็จะทำพิธีนะครับ
อืมแม่น
อืม
ถ้าเกิดจะบอกความฝันนิมิตไปเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเนาะปู่เนาะ
มันจะเคลื่อนเดี๋ยว
เออ
ครับ
เพราะว่าความฝันไผไผ
รอเอาทีเดียว
ไผก็ฝันเบิดซุคนล่ะเนาะ
ครับผม
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามันก็บ่จริงจังคือจั่งเราสวด
ครับ
คันเราสวดเราแต่ง
อืม สวดแม่นกว่า
อ่า แม่นางธรณีหรือพวกเทพบุตรเทวดาเพิ่นเชิญเพิ่นลงมาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินแม่นบ่
ครับ
เรา เราเชิญเพิ่นลงมาแล้ว
อืม
แบบนั้นมันสิ มันสิเพี้ยนไปกับความฝันเรามันสิบ่ตรงกันจั่งซี้นะ
โอ้
มันไปคนละอย่างเพราะว่าเราเว้าไปปั๊บมันสิมุสาจั่งซี้นะ
ครับผม ครับก็ให้เอฟซี
เราก็อยากศึกษา
พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับ
จ้ะ
เอฟ ซี ที่รอ
เป็นแนวทางเนาะ
อ่า
แนวทางปู่เนาะ
ค่ะเนาะ
เออถ้า
มีเข้ามีหลุดนะคะ
ถ้า ถ้าเพิ่นบ่เบียดเบียนเราเพิ่นก็อาจสิให้เราตรงตรงจั่งซี้นะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญไม่แท้ขึ้นมาตัวเลขอาจจะเคลื่อนเคลื่อนเยอะไหมครับปู่ครับ
เพี้ยน เพี้ยนอยู่ อาจสิเพี้ยน เอ่อ เราอยากได้สามตัวอาจสิเป็นสองตัวจั่งซี้นะ
โอ้เคลื่อนแบบนี้นะครับ
อืมอืม
จากสามตัวก็เหลือสองตัวอย่างนี้นะครับ ปู่เนาะ
เออ
ครับ ปู่ก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ เอฟ ซี ครับต้องขออภัยนะครับ บางทีเสียงแอดมินอาจจะเสียงดังนะครับเนาะ
อืม
ปู่เพิ่นบ่รู้ยิน
ครับเนี่ย
เพราะว่า
ต้องได้เว้าดัง
หลวงพ่อก็บ่ค่อยได้ยินดอก
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าหูอื้อจั่งซี้นะ
หูอื้อ
อื
อืม
ม
อืม
อืม ๆ
เอา
เพราะว่าคิดว่าสิบ่นั่นดอก
ครับ
ค่ะ
มันก็สิบ่เคลื่อนไปไสดอก เพราะว่าก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับผมก็ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับผมสำหรับ
อืม
อ๋อ ว่าจั่งใดน้อ
ใครที่รอแนวทางของพระธุดงค์นะครับ ก็ให้พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับ
เพิ่นเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่นั่นล่ะ
ครับ
อ่า
แล้วกุฏิของเรานี่จะทำพญานาคแทนใช่ไหมครับ
ศรัทธา
ปู่ที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับ
อืม เออ ถูกต้อง
อ
เพิ่นบ่ยิน
ืม
อยากสร้างเพิ่นอยากขอบารมีเพิ่นล่ะ
ยินบ่
ครับ
อืม
คัน เอฟ ซี เราว่า เอฟ ซี เรามีจิตใจใฝ่ศรัทธาจั่งซี้ก็สิช่วยเรื่องพญานาคพญานาคจั่งซี้เราก็ร่วมหัวร่วมมือกันสร้างเนาะ
ได้ครับปู่ครับ
อ่า เพราะว่ามันหยังดอกเราขอโชคขอ
ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะครับ อันนี้เราก็
อืมเพราะว่าของจั่งซี้เราคันมันบ่ เราบ่หาแนวทางแบบนี้เราก็บ่รู้ไผจั่งซี้นะ
ใช่ครับปู่ครับ
อืม
ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะเอาเอฟซีพิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
อืม พอ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์วัดป่า วัดกลางน้ำเนาะค่ะเนาะ วัดที่อยู่กลางป่าเนาะค่ะแล้วกุฏิเพิ่นอยู่กลางน้ำเนาะจ้ะ ค่ะนี่เป็นแนวทางนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ค่ะงวดนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเรารวยนะคะรวยๆทุกคนเลยนะคะ ค่ะให้โชคให้มาเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ